สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูไล่หวัดมาให้คุณแม่บ้านทานกันนะคะ อันนี้เป็นเมนูมังสวิรัติค่ะ เป็นแกงเลียงค่ะ ตามเคยนะคะ เราใช้ตัวเอกคือกระชายกับหอมแดงค่ะ เอาไปปั่นนะคะ ให้ละเอียดนะคะ ตามด้วยใบนางรักค่ะ ใบนางรักนี่ก็มีหอมระเหยนะคะ ต้มน้ำเดือดเลยค่ะ นำเครื่องแกงที่เราโขลกหรือจะใช้วิธีการปั่นแบบของคุณหมีก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลงหม้อนะคะ เทลงไปเลยค่ะ คุณแม่บ้านคะ คลิปนี้เราจะไม่มีตัวกะปินะคะ แกงเลียงของคุณหมีก็จะเป็นแกงเลียงมังสวิรัติจะใช้ความเค็มจากตัวเกลือค่ะ แล้วก็ตัวซีอิ๊วนะคะ ถ้าคุณแม่บ้านทำเป็น มีเนื้อสัตว์ด้วยก็ต้องใช้กะปิลงไปด้วยนะคะ แล้วก็จะต้องตามด้วยตัวกุ้งสดค่ะ แต่คุณหมีนี่ก็เป็นคลิปมังสวิรัตินะคะ ก็ตั้งเดือดๆเลยค่ะ ซดน้ำแกงร้อนๆนะคะ ใส่ไปก่อนเลยค่ะ ฟักทองที่เราเตรียมไว้นะคะ เขาจะได้สุกเร็วๆนะคะ ฟักทองนี่ก็เพิ่มความหวานนะคะ ก็ช่วยบำรุงสายตาด้วยนะคะ ตามด้วยตัว ข้าวโพดอ่อนละค่ะ คุณหมีเติมข้าวโพดอ่อนลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดนะคะ จะใส่เป็นเห็ดฟางที่เราลวกกันไว้แล้วนะคะ แต่ถ้าท่านใดชอบเป็นเห็ดอย่างอื่นก็ใส่ได้นะคะ คุณแม่บ้าน แล้วพอ2อย่างนี้ใส่ลงไปก็ต้องรอให้เขาเดือดอีกทีละค่ะ พอเขาเดือดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใส่ตัวบวบตามลงไปเลยค่ะ เพราะบวบก็เป็น ผักที่เขาสุกง่ายนะคะ คุณแม่บ้าน ใส่บวบลงไปแล้วก็คุณแม่บ้านให้ชิมรสเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่พริกไทยเติมลงไป ซอสเห็ดหอมนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แต่ถ้าท่านใดที่ทำเป็นสายที่ไม่ใช่มังสวิรัตินะคะ อาจจะใช้เป็นกุ้งสดลงไปเลยค่ะ ต้มน้ำแกงเสร็จให้ใส่กุ้งสดหรือกุ้งแห้งลงไปก่อนนะคะ ก่อนจะใส่ผักนะคะ แล้วพอเราจะเอาขึ้นนะคะ คุณแม่บ้าน ตอนนี้เราเทบวบลงไปแล้วนะคะ รอให้บวบเขาสุกนะคะ บวบนี่ก็ไม่นานค่ะ เขาก็เลยจะเป็นผักชนิดสุดท้ายที่เราจะเทลงไปในวันนี้นะคะ ตามด้วยตัวใบนางรักเลยค่ะ คุณแม่บ้าน ถ้าใครต้องการทานเผ็ดนะคะ อาจจะตำพริกขี้หนูลงไปตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าสายมังสวิรัติก็ทานไม่ค่อยจะรสจัดจ้านมากเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถทานไล่หวัดได้ค่ะ เพราะว่ามีตัวพริกไทยป่นนะคะ ที่เราเติมลงไปมีความเผ็ดร้อนของตัวหอมนะคะ ตัวกระชายค่ะ คลิปนี้ก็ทานร้อนๆก็จะไล่หวัดได้ดีนะคะ ถ้าคุณแม่บ้านชอบก็ทำทานกันนะคะ คลิปนี้ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรก็เม้นต์มาใต้ล่างคลิปได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ